ท่านท่านสุรเชษฐ์ขอก่อนนะเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพกับผมนายสุรเชษฐ์ แวอาแซ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ ใน มาตรา ยี่สิบห้า เนี่ยผมได้ปรับลดเฉพาะ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปรับลดไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมด เหตุผลก็คือว่า งบประมาณของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้ขอไว้ ปีนี้นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเศษ ซึ่งมากกว่าปีที่แล้วเนี่ยโดยประมาณก็ เกือบ สี่พัน ล้าน แต่มาดูภารกิจ ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยต้องถือว่า ภารกิจที่ รักษาความสงบเรียบร้อย ในประเทศเนี่ยซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง ผมไม่ทราบว่าทางคณะกรรมาธิการเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มากน้อยแค่ไหน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพลักษณ์ของตำรวจไทย เราก็ได้ยินอย่างสม่ำเสมอว่า ข้าราชการที่ มีสินบน หรือว่า เงิน ปลายทางต่างๆนะครับ หรืออาจจะเป็นว่าทุกๆโรงพักเนี่ยเขาจะต้องถามว่าเงินกองกลางมีไหม คือภาพลักษณ์ของตำรวจไทยเนี่ยในสายตาและความรู้สึกของคนไทยเนี่ยผมคิดว่าเป็นลบ อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเวลาของงบประมาณมาเนี่ย ผมคิดว่ามันน้อยกว่า ภารกิจที่จะต้องแบกรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงไม่แปลกว่า รัฐบาล นะครับจะสนับสนุนงบประมาณให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมากน้อยแค่ไหน ทางตำรวจแห่งชาติเนี่ยรับได้ เพราะ ถ้าหากว่าไม่มีงบ เพียงพอ ก็สามารถที่จะหาเงินนอกงบประมาณไปใช้ได้ เพราะฉะนั้น ท่านประธานครับ เราจะสังเกตได้เห็นว่า คดีต่างๆในขณะนี้ พี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับแทบจะหาความมั่นใจในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองเนี่ย ได้ยากมาก เราจะสังเกตเช้าๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของสรยุทธ์เนี่ย นะครับคดี จะมีเกือบทุกวัน คดีปล้นจี้ ไม่ว่าจะปล้นธนาคาร ปล้นร้านทอง ปล้นร้านสะดวกซื้อ หรือว่าจี้หรือแท็กซี่ ถูกจี้หรือแท็กซี่จี้ เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาเป็นรายวัน หรือจะบอกได้ว่าทุกวันทุกคืนก็ว่าได้ อาจจะเป็นตำรวจ มี อัตรากำลังไม่เพียงพอหรือยังไงผมคิดว่าในเรื่องของอัตรากำลังเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอ้างได้แต่ประสิทธิภาพ ในด้านของการสืบสวนสอบสวนตรงนี้เอง เราก็จะถูกตำหนิ ว่าตำรวจไทยนั้น นะครับ วันนี้เนี่ย แทบจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ จะเห็นความสำคัญมากกว่าคดีหรือความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับผมไม่ได้ติดใจ นะครับว่า งบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับซึ่ง ได้ขอไว้ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านเศษเนี่ย แล้วก็ถูกปรับลดไป ห้าร้อยกว่าล้าน แต่ก็กรรมาธิการก็ได้แปล กลับ นะครับเพิ่มให้กับตำรวจ นะครับไปอีกสองร้อยหกสิบสี่ล้าน ซึ่งไปให้ความสำคัญกับการปราบปรามและป้องกันเกี่ยวเรื่องของยาเสพติด แต่ที่ผมติดใจก็คือภารกิจตำรวจที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอมาแค่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ซ้ำยังถูกตัดอีก ปีนี้ได้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเศษ ท่านไม่ดูรายละเอียดเลยบ้างเลยหรือ ว่าที่ขอมาเนี่ยมัน เพียงพอกับภารกิจที่แบกรับอยู่ในขณะนี้ไหม ทั้งๆที่ว่าหน่วยงานอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรอมน ก็ดี หรือว่ากองทัพสามเหล่าทัพก็ดี ได้รับงบประมาณเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เป็นพันเป็นหมื่นล้าน หมื่นกว่าล้าน ถ้าหากโดยเฉพาะอย่างยิ่งของกรอมน รวมถึงกับกองทัพ แต่ตำรวจ ที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยได้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน ท่านดูสิครับว่ารายละเอียด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งบ ดำเนินงาน งบดำเนินงานเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทกว่า นะครับ ส่วนในงบ ค่าตอบในส่วนของงบค่าค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุ ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในเรื่องของเงินพิเศษหรือเงินเสี่ยงภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจทุกนายที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดขณะนี้ จะได้รับเบี้ยเลี้ยง หรือเงินเสี่ยงภัยเนี่ยต่อเดือนต่อคน ก็แค่ หกพันสามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น และเงินอื่นไม่มีแล้ว ก็มีอย่างเดียวก็คือเงินทำศพ ถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิต ก็อาจจะได้เงิน ปลอบขวัญ หรือเงินเยียวยา อย่างที่ท่านสมาชิกหลายท่านที่ได้พูดถึงก็คือสองล้านกว่าบาทคุ้มไหม ไม่คุ้มครับท่านประธานครับ และโดยเฉพาะในเรื่องของ งบสนับสนุน นะครับในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง ท่านทราบไหมว่าในโรงโรงพักเกือบทุกโรงพักในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยได้ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยต่อโรงพักหนึ่งหนึ่งเนี่ยแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สามพันเก้าร้อย บาท ไหนค่ารถค่าน้ำมันรถ ประเภทรถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือรถบรรทุก สามพันเก้าร้อย บาท มันจะเพียงพอได้ยังไงนี่แหละทำให้ประสิทธิภาพของตำรวจในการที่จะไปสืบสวนหรือหาข่าวเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้จะไม่ต้องออกเลย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งยานพาหนะ ท่านลงไปดูสิ ผมอยากให้กรรมาธิการหรือว่ารัฐมนตรีที่รับผิดชอบเนี่ยลงไปดูสภาพข้อเท็จจริงในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในพื้นที่สามจังหวัด ว่ามีสภาพ ของรถเนี่ย มันดีไม่ดีแค่ไหน ผมเรียนท่านประธานครับว่ารถยนต์นั้นส่วนใหญ่ เป็นรถเก่า แล้วก็จอดเป็นขยะเศษเหล็กอยู่ข้างโรงพักตามรั้วโรงพักเนี่ยมากมายที่ใช้ได้จริงๆอยู่ประมาณสักห้าหกคัน เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับว่าเวลาไปสืบสวนหรือไปหาข่าวนะครับถูกทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำร้ายได้ง่ายดายมาก ชนิดรถหุ้มเกราะ ขอมา เราก็ไม่อนุมัติ แต่ถ้าหากว่าฝ่ายกรอมนขอมาทุกเรื่องได้ เนี่ยถึงความแตกต่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโรงพักเท่าที่ผมไปตรวจเยี่ยม ไปให้กำลังใจมักจะถูกสะท้อนมาว่า ถ้าหากว่าท่านทางสสพอที่จะช่วยได้ช่วยเจียดเถอะงบประมาณในการที่จะให้ซื้อรถจักรยานยนต์ เพื่อในการที่จะออกไปหาข่าวหรือว่าติดต่อประสานงานในพื้นที่นี้ ได้มากขึ้นในขณะนี้ ในขณะนี้รถ จักรยานยนต์เนี่ยส่วนใหญ่ตำรวจใช้รถของตนเองครับหรือไม่ก็ต้องยืมของพรรคพวก ออกไปหาข่าว แต่ก็ไม่ได้ทุกวันครับขยันยังไงก็แล้วแต่เพราะน้ำมันเราไปเจียดแค่เดือนละ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ผมแปลกใจว่า ขณะนี้รองนายกดูแลความมั่นคงก็คือ อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก และ คนที่เป็นผบตรอยู่ในขณะนี้ ก็คือพลตำรวจเอกอดุล แสงสิงแก้วซึ่งเคยเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่ในภาคนี้ ผมว่าท่านไม่ทราบเป็นไปไม่ได้ แต่ผมแปลกใจว่าทำไมถึงไม่สนับสนุน ให้เกิดการคล่องตัวความสะดวกอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดนั้นได้ปฏิบัติและรักษาความปลอดภัยให้กับตนเอง ได้บ้าง แล้วจึงจะไปรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง ซ้ำร้ายกว่านั้นท่านประธานครับ งบสาธารณูปโภคโดยเฉพาะค่าไฟค่าน้ำประปา ทุกโรงพักไม่มีครับไม่ได้รับการสนับสนุน บางโรงพักติดหนี้ ผมแปลกใจว่าทำไม ทางสตชเนี่ยถึงไม่ได้สนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งของงบประมาณปีนี้เนี่ยก็จะไปสนับสนุนค่าสาธารณูปโภคเนี่ยให้กับทางสชตนะครับเป็นเงินสี่ล้านสี่แสนบาทแค่นี้ เป็นงบสาธารณูปโภคให้กับโรงพักทุกแห่งในพื้นที่สามจังหวัด คนที่พอและท้อ บ่นให้ผมฟัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้กำกับที่อยู่อำเภอ นอกๆ หรือตามชนบท แต่ถ้าในอำเภออำเภอ อำเภอที่อยู่ในเขตเมืองเนี่ย ผมคิดว่า ก็คงจะไม่มีปัญหา ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าทุกโรงพักในขณะนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าในเรื่องของ เก็บไอ้ สวยต่างๆเนี่ยยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นการบริหารงบประมาณหรือค่าใช้จ่ายในโรงพักบางแห่ง อาจจะไม่จำเป็น ที่จะของงบประมาณจากส่วนกลางเพราะในการแก้ปัญหาก็คือว่าใช้งบประมาณ ใช้เงินนอกงบประมาณ โดยอาจจะเป็นเงินที่มาจาก ของผิดกฎหมาย หรือ ได้มาจาก ก็สุดแล้วแต่แหละอาจจะสุจริตหรือไม่สุจริตแต่เป็นเงินนอกงบประมาณ ท่านประธานครับ ผมอยากจะฝากไปถึงผ่านท่านประธานนะครับถึงท่านรองนายกพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก แล้วก็ท่านผบตร พลตำรวจเอกอดุล แสงสิงแก้ว นะครับ ถ้าหากว่าท่านได้ยินจากการอภิปรายของผมในวันนี้นั่นคือสะท้อนให้ถึงความรู้สึก ความลำบากใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตำรวจไม่ใช่ว่า ด้อยประสิทธิภาพ หรือไม่มีความสามารถ แต่ต้องยอมรับว่าตำรวจดีๆนะครับ ก็ยอมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตรงนั้น แต่ว่า ตำรวจที่ไปบังคับบัญชาเนี่ย ผมคิดว่าถ้าหากว่าทางสตช.ให้ความสำคัญ นะครับการพิจารณา ผู้บังคับบัญชาที่จะไปประจำในพื้นที่ตรงนั้นนะครับควรที่จะได้คนที่มีความตั้งใจและเต็มใจที่จะไปปฏิบัติ ไม่ใช่ มีแต่คำสั่งย้ายย้ายแต่ชื่อตัวไม่ไป วันนี้อัตรากำลัง ตำรวจในพื้นที่ไม่ว่าจะชั้นสัญญาบัตร หรือว่าชั้นประทวนเนี่ยขาด เป็นจำนวนมาก อันนี้เอง ผมคิดว่า ทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในพื้นที่สามจังหวัดนั้นณวันนี้นะครับต้องยอมรับว่ามีอุปสรรคและปัญหาค่อนข้างที่จะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติภายใต้การบังคับใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน ผมถึงได้เรียกร้องว่าการที่จะต้องการที่จะ ให้ยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยเนื่องจากว่าขณะนี้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของฝ่ายทหาร หรือกรอมน ตำรวจเลยไม่มีบทบาทในการที่จะเข้าไปดำเนินการไม่ว่าในคดีใดๆก็สุดแล้วแต่จะต้องได้รับการ พิจารณา จากเจ้าหน้าที่ของกรอมนหรือว่าฝ่ายทหารเสียก่อน จะเป็นจุดตรวจก็ดี หรือว่าการสืบสวนด้านการข่าวก็ดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการข่าว ท่านดูสิครับว่างบประมาณที่ให้สนับสนุนให้กับตำรวจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปีนี้ทั้งปีแค่สามสิบแปดล้าน มันจะเพียงพอได้อย่างไร แค่เดินออกไปหนึ่งตำบลสองตำบล ผมคิดว่าทั้งสามจังหวัดเนี่ยทั้งกี่ตำบลล่ะ แค่นี้ก็หมดแล้ว วันนี้ถ้าท่านเชื่อผมวันนี้ตำรวจไม่ออกไปชุมชนหรือไม่ไม่ออกไปหมู่บ้านตำบลเนี่ยก็เพราะอะไรล่ะหนึ่งไม่มีเงินข่าวสองไม่มียานพาหนะสามไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะใส่ในยานพาหนะเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่เขาจะไปแบกรับภาระเขาจะต้องเป็นหนี้ เพื่อให้นายได้ดี เพื่อให้นายได้หน้า ตรงนี้เองท่านประธานครับผมถึงอยากจะถามกรรมาธิการว่าในการพิจารณางบประมาณ พื้นที่ที่มีปัญหาเนี่ยท่านพิจารณาในรายละเอียดอย่างไร ทำไมถึงไม่ดูแลความสำคัญของบุคคลที่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ การที่จะมอบขวัญกำลังใจให้เขาก็คืองบประมาณเท่านั้นวันนี้เราได้ยินว่า งบไอสถานการณ์ ไม่สงบเพราะงบประมาณ แต่ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำในพื้นที่ตรงนั้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ วันนี้ไม่สามารถที่จะดำเนินการและภารกิจได้อย่างเต็มที่เพราะขาดงบประมาณ เพราะฉะนั้นท่านประธานครับก็อยากจะฟังคำตอบคำชี้แจงของ กรรมาธิการว่า เหตุใด ที่ท่านได้ ปรับลด งบของ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และทำไมท่านจึงไม่แปรยติเพิ่ม แล้วท่านได้พิจารณาหรือให้ความสำคัญเกี่ยวกับปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรขอบคุณครับ